ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกระดูกหมูสูตรจังหวัดน่านพร้อมเมนูไข่รสล้ำที่น่าลิ้มรส
ที่เป็น signature เลยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูต้มยำคือจะใช้กระดูกหมูอย่างดีไข่รสล้ำเป็นเมนูที่เอามาจากประเทศอังกฤษ
ปิดท้ายตะลุยโลกผู้พิเศษที่เวทมนต์คาเฟ่ไร่คาถาชิมเค้กหมูเด้งกลับมาสู่ช่วงที่ 2 มีอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำเป็นร้านน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานครับแต่รีวิวดีมากๆเลยทีเดียวเจ้าของร้านเป็นชาวอังกฤษแท้ๆแต่รสชาติอาหารนั่นถูกปากคนไทยมากๆกับร้านรสล้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำกระดูกหมู รสล้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำกระดูกหมูที่ฮอตที่สุดบริเวณนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานแต่การันตีด้วยยอดรีวิวสูงอย่างถล่มทลายโดยมีเจ้าของร้านคือคุณเคนชาวอังกฤษที่อยู่ประเทศไทยมาเกิน10 ปีแล้วครับชื่นชอบในรสชาติอาหารไทยมากแถมยังมีภรรยาเป็นคนจังหวัดน่านก็เลยได้มีโอกาสลองทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำกระดูกหมูสูตรของจังหวัดน่านจากนั้นก็ติดใจจึงมีความคิดอยากจะเปิดร้านของตัวเองก็เลยขอซื้อสูตรมาพัฒนาเพื่อที่จะนำมาเปิดที่กรุงเทพนั่นเอง แต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นครับโดยความที่เป็นคนต่างชาติคุณเคนจึงต้องทุ่มเทใช้เวลาในการบริหารจัดการร้านแถมยังต้องผสมผสานรสชาติอาหารให้กลมกล่อมเข้ากับคนกรุงเทพให้มากขึ้นและไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวคุณเคนจะคิดค้นเมนูอาหารสูตรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นไข่รสล้ำที่ได้ไอเดียมาจากเมนูสกอตเอ็กจากประเทศอังกฤษก็นำมาปรับให้รสชาติเข้มข้นแบบไทยๆมากขึ้นและเมนูพายรสล้ำที่ต้องใช้เวลากว่า1 ชั่วโมงในการทำต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นถึงจะได้ทานแต่รับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแต่ก่อนจะไปชิมกันมาคุยกับคุณแอปผู้จัดการร้านทำความรู้จักแต่ละเมนูกันก่อนครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับฟังประวัติกันไปคร่าวๆแล้วนะฮะเกี่ยวกับร้านนี้นะครับมาผู้จัดการนะครับรอต้อนรับพวกเราอยู่แล้วก่อนจะไปพบกับความอร่อยนะครับ สวัสดีครับคุณแอฟครับ
สวัสดีค่ะ
โหยิ้มแย้มแจ่มใสมากจริงๆนะฮะที่ร้านเนี่ยมีเมนูอะไรให้เราได้ทานบ้างครับ
ที่เป็น signature เลยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูต้มยำค่ะก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูของเราเนี่ยค่ะก็คือจะใช้กระดูกหมูอย่างดีค่ะก็เหมือนกับเล้งแต่ว่าจะมีเนื้อเยอะค่ะแล้วเราก็จะตุ๋นใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน
อืม ครับ อืม อืม
เพื่อให้มันมีความจุยซี่
ครับ อื
ค่ะ แล้วก็เข้ากับซอสต้มยำของเราที่เป็นสูตรพิเศษที่เราคิดปรับปรุง
ม แล้วเรื่องของก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูต้มยำเนี่ยนะครับมีเส้นอะไรให้เราได้ทานกันบ้าง
ก็จะมีเป็นบะหมี่เหลืองที่เป็นบะหมี่ไข่ค่ะเส้นเล็กค่ะ
อืม ครับผม
แล้วก็เป็นเส้นบะหมี่ขาวค่ะ แล้วก็จะเป็นวุ้นเส้นค่ะ
อืม เมนูต่อไปที่อยากแนะนำนั่นก็คือ
ไข่รสล้ำเป็นเมนูที่เอามาจากประเทศอังกฤษ ตัวไข่รสล้ำอะค่ะเขาจะเรียกว่าเป็น Scotch egg ไข่ของเรานี่ก็คือจะเอาไปทำเป็นต้มยำมะตูมก่อนค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ไปเอาหมูสับอะค่ะ ไปปรุงรสแล้วก็คุณเคนเขาก็มาปรับเป็นในส่วนของรสชาติที่คนไทยเข้าถึงมีเรื่องสมุนไพรแล้วก็เรื่องแบบพริกแกงค่ะ แล้วก็เอาหมูห่อเสร็จปุ๊บก็คลุกด้วยเกล็ดขนมปังแล้วก็ไปทอด
เอาล่ะเมนูต่อไป
หมี่แห้งหมูสามชั้นค่ะเราขายก๋วยเตี๋ยวเป็นหลักใช่ไหมคะเราก็อยากจะทำแบบว่าบะหมี่ที่มันสามารถทานได้เลย
ครับ
แล้วก็ รสชาติยังคงเดิม เพราะว่าบะหมี่แห้งถ้าเราผัดไว้นานรสชาติมันจะเปลี่ยนใช่ไหมคะแต่ของเราเนี่ยค่ะก็คือรสชาติจะคงเดิมค่ะ
ครับ
ของเราก็คือจะเอาหมู3ชั้นนะคะเอามาตุ๋นก็คือใส่พวกส่วนผสมต่างๆ
อืม ครับ
ตุ๋นจนหมูแบบมีความนุ่ม
ครับ
หมี่ของเราเนี่ยค่ะก็คือก็จะผัดส่วนผสมเผ็ดๆนิดนึงค่ะแล้วก็ใส่ผักกวางตุ้งลงไป
ครับ เมนูต่อไปแล้วครับคุณแอฟที่อยากให้ทานกันคือเมนู
ยำถั่วฝักยาว น้ำยำของเราก็จะเป็นซอสต้มยำ แล้วก็ใส่ผักชีโรยกระเทียมเจียวค่ะแล้วก็ไม่ได้มีความเผ็ดจัดจ้านอะไรมาก
ครับ ครับ
แต่ก็รสชาติกลาง
เมนูต่อไปครับคุณแอฟครับ
ๆ ก็จะเป็นตัว sausage roll ค่ะ ก็คืออันนี้จะเป็นคุณเคนเขาอยากจะเอาตัวพายอันนี้ค่ะ
อืม
มาให้คนไทยได้ลิ้มลอง เขาก็คิดสูตรค่อนข้างนานเหมือนกัน
อืมได้ข่าวว่าเมนูนี้ต้องสั่งโทรล่วงหน้า
ล่วงหน้า ใช่ แล้วก็มันก็จะทานคู่กับซอสแคมเบอรีซอสตัวนี้ก็คือจะมีความเปรี้ยวความหวาน sausage roll ค่ะ มันจะเป็นไส้หมูเนาะแล้วก็จะมีความเป็นไทยๆ
อืม
พอมาจิ้มกับตัวนี้ก็คือเหมือนจะออกแบบสไตล์เมืองนอกนิดนึงไทยผสมกับอังกฤษรวมกันแล้วมันก็มีความกลมกล่อม
ครับ อืม เรื่องของการทำงานความละเอียดเนี่ยหัวหน้าเราอะเป็นชาวอังกฤษเล่าให้ฟังหน่อยรู้สึกยังไงบ้าง
คุณเคนเขาก็คืออยากจะมอบสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าโดยลูกค้าจะต้องเข้ามาในร้านแล้วรู้สึกว่าร้านสะอาดสะอ้านก็เรื่องภาพลักษณ์ของพนักงานก็คือจะต้องแบบดูดี
อืม อืม
แล้วก็การทักทายลูกค้า
การทำงานด้านอาหารเรื่องของอาหารล่ะที่แบบคุณเคนเขาบีฟให้มา
ตั้งแต่เราเลือกวัตถุดิบเราก็ไปดูที่ตลาดว่าสินค้าตัวเนี้ยที่เราจะใช้เนี่ยมันมีความสดมีความปลอดภัยระดับไหนจัดเก็บตามอุณหภูมิที่กำหนด
อือฮึ อืม
ก็ฝากร้านรสล้ำก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูต้มยำด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นร้านน้องใหม่เพิ่งเปิดไม่นาน แต่ว่าของเราเน้นเรื่องคุณภาพนะคะ ความสะอาดความปลอดภัยแล้วก็อร่อยแน่นอน อยากให้ทุกคนมาลิ้มลองในส่วนของอาหารเมนูใหม่ๆ ที่มาจากประเทศอังกฤษ แล้วก็ผสมผสานกับของคนไทยค่ะถูกใจแน่นอนค่ะ
อืม ครับผมเอาล่ะร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ร้านเปิด 10 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ
ครับผมมีวันหยุดไหมครับคุณแอฟ
ตอนนี้เราเปิด 7 วัน แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ของเราจะเป็น Delivery
เบอร์โทรที่ร้านมีไหมครับ
มีค่ะ 0834390045 ค่ะ
อืมโทรมาสั่งอาหารก็ได้โทรมาสั่งจองโต๊ะได้หมดเลยนะครับ
ร้านนี้มีแต่เมนูน่ากินครับ ทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำกระดูกหมูสูตรจากจังหวัดน่าน และไข่รสล้ำที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอังกฤษ รวมถึงทุกเมนูในสไตล์โฮมเมด ตอนนี้ไปชิมพร้อมกับคุณสองได้เลยครับ
เอาละครับทุกเมนูครบแล้วฮะคุณผู้ชมครับเริ่มต้นที่พระเอกของเราในวันนี้นะฮะก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูต้มยำนั่นเองนะฮะโอ้โหมาอันดับแรกสองอยากจะโชว์ความใหญ่นะโอ้ของกระดูกหมูนี่ที่เขาให้มาในชามนี้นะฮะลองชิมน้ำซุปเขาดูก่อนว่าเป็นไงกันบ้าง รสชาติแบบเมืองเหนือเลยมีความเค็มครับแต่ว่าไม่เผ็ดมากครับอย่างที่พี่แอปเนี่ยเล่าให้ฟังเนี่ยดูแค่คีบออกมานี่มันหลุดออกมาเลยนะ Enjoy ครับ ตุ๋นกระดูกหมูดีมาก เอาละครับอีกหนึ่งเมนู signature ของร้านนะครับซึ่งต้องบอกเป็นน้องใหม่มาแรงมากเลยนั่นคือเมนูนี้นั่นเองผัดหมี่แห้งหมู3ชั้นความเป็นหมู3ชั้นแค่2ใช้ช้อนเนี่ยมันหลุดออกมาเลยนุ่มๆเลยนะฮะในนี้ก็จะมีผักแล้วก็เครื่องสมุนไพรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นแครอทนะฮะเป็นพริกแดงนะครับ หอมเลย รสชาติของพริกเผาชัดเจนมากครับหวานปุ๊บเผ็ดตามขึ้นมาเลยนะครับกลมกล่อมมากหมู3ชั้นเขานี่ไฮไลท์เลยคุณผู้ชมตัวชั้นของหนังเนี่ยโอ้โหมันมีความฉ่ำมากถือว่าหมู3ชั้นตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากจริงครับคุณผู้ชมแล้วยิ่งทานคลุกเคล้ากับตัวผัดหมี่แห้งตัวนี้โอ้โหเรียกว่าเสริมรสชาติครับกลมกล่อมมากจริงครับเมนูน้องใหม่มาแรงห้ามพลาดฮะเมนูต่อไปครับยำถั่วฝักยาวหมูสับแน่นอนวัตถุดิบก็คือหมูสับถั่วฝักยาวกระเทียมนะครับนี่คือกลิ่นแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำเลย ไม่เหมือนยำถั่วพูเลยเหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งอ่ะแล้วเอาเส้นออกอ่ะแล้วก็ความเผ็ดเนี่ยระดับ10เนี่ยส่งให้สักประมาณ4อีกหนึ่งเรื่องที่หายห่วงเลยนั่นคือรสชาติหรือว่ากลิ่นเหม็นเขียวของถั่วฝักยาวอันนี้สบายใจได้เลยนะครับไม่มีเลยนะฮะโอ้ต้มดีมากคือมี texture ให้เคี้ยวแบบกรุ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 บนะฮะ ต่อไปครับอีกหนึ่งเมนูโอ้โหเรียกว่าผสมผสานฟิวชั่นกันมานะฮะจากสูตรแบบต่างชาติที่อังกฤษนะครับผมมาใช้แบบว่าสมุนไพรของไทยของเรานะอย่างสามเกลอนั่นเองเมนูไข่รสล้ำนั่นเองนะฮะมาร้านนี้เนี่ยไม่กินไม่ได้เลยนะครับมาขอคำใหญ่ๆแบบนี้เลย อย่างที่คุณแอบเล่าให้ฟังข้างในเนี่ยก็จะต้มแบบว่าเป็นอารมณ์แบบไข่ยางมะตูมหน่อยนะครับและด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นหมูสับนะฮะที่เรียกว่าปรุงรสมาแล้วดูความกรอบครับ กรอบนอกนุ่มใน โอ้โหถ้าเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพแบบเร็วๆนะคล้ายๆกับขนมปังหน้าหมูอะกลมกล่อมมากคุณผู้ชมมาดูซอสสูตรพิเศษของทางร้านเขาฮะเติมลงไปทานกับไข่ ชัดเจนขึ้นมาเลยมันมีความเค็ม แล้วก็มีความเป็นซอสของหมูสะเต๊ะอ่ะพอมันอยู่ในเมนูนี้เฮ้ยมันอร่อยมากอย่าไปกินเปล่าๆนะอย่าหาทำนะครับเพราะว่ามันจะมีรสชาติที่ค่อนข้างเข้มข้นมากนะสำหรับตัวซอสของเขานะครับสำหรับใครที่ชอบทานรสลาบนะครับเดี๋ยวเมนูต่อไปเขาจะออกแบบรสชาติที่เป็นลาบนะฮะถูกใจคนไทยแซ่บไหลเด้อมาอีกหนึ่งเมนูที่ต้องบอกว่าต้องโทรสั่งจองกันล่วงหน้าจริงครับนี่คือพายรสล้ำนั่นเองนะฮะแต่ที่เด็ดเนี่ยมันอยู่ข้างในนี้ฮะจะบีบออกมาไส้อย่างนี้ ดูดิ ผมจะบอกคุณผู้ชมว่าตัวไส้ข้างในเนี่ยนะรสชาติมีความใกล้เคียงนะครับกับเจ้าตัวไข่รสล้ำตัวนี้มากแต่ในส่วนของตัวแป้งของพายเนี่ยมีความกรอบเบาบางแต่ว่ามีความนุ่มแบบว่ากัดลงไปด้วยว่ากรึบอ่ะเดี๋ยวต่อไปลองจะลองดิฟกับซอสตัวนี้นะ มาลองทานกันครับ อร่อยจังเลย แต่ว่าถ้าเกิดใครทานไปสัก 2-3 ชิ้นแล้วรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนรสชาติ เติมเรื่องของความเปรี้ยวขึ้นมานะกลิ่นหอมๆของผลไม้ขึ้นมาตระกูลเบอร์รี่เนี่ยนะก็ dip กับตัวซอสตัวนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดใครรู้สึกชอบ original ทานเปล่าๆแบบนี้ก็อร่อยแล้วเช่นเดียวกันเนี่ยก็สามารถทานได้ทุกเมนูที่ Eater The Journey นะฮะสั่งมาให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ลองดูกันเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าอร่อยทุกเมนูจริงๆรวมถึงเมนูอื่นๆด้วยนะฮะคุณห้ามพลาดนะกับร้านนี้ครับรสล้ำก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูต้มยำครับ
ร้านรสล้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำกระดูกหมูสังเกตง่ายมากครับ ร้านจะอยู่บริเวณติดสะพานลอยปากซอยลาดพร้าวซอย 12 ครับ จะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีเอ็กซ์ต้าลาดพร้าว 2 ข้ามสะพานลอยลงมาก็จะเจอเลยครับ Bangkok Eye Hospital เลียบทางด่วนรามอินทรา
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube 411 Play ครับ